ขอเสนอเมนูสปาเกตตี้หมูสับกุ้งสดค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Watt Chano อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่วัดจะพาทำสปาเกตตี้หมูสับกุ้งสดนะคะ วัตถุดิบของเราก็เท่าที่มีในครัวนะคะ วันนี้มีกุ้งสด2ตัว มีเนื้อหมู หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ พริกหวานสีเหลืองเนี่ยนะคะ แล้วก็พริกเม็ดใหญ่สีเขียวนะคะ อันนี้เป็นผักชี จะทำเป็นสปาเกตตี้นะคะ ใช้เส้นสปาเกตตี้ค่ะวันนี้ สับหมูกับกุ้งรวมกันเลยนะคะ
สับรวมกันเป็นหมูสับ
หอมหัวใหญ่นี่เราก็จะสับให้ละเอียดนะคะ ที่เราจะทำคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหมูสับนะคะ คล้ายๆราดหน้านะคะเพื่อนๆ ก็จะใช้สับให้เล็กนิดนึงนะ สับผักหอมหัวใหญ่พริกอะไรพวกนี้นะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เผื่อเวลาที่เราผัดเข้าไปรวมเข้าไปมันจะได้เข้าเนื้อกันเนาะ พริกหวานนี่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ เสียงดังๆนี่ก็คือเสียงที่เรากำลังต้มสปาเกตตี้นะคะเพื่อนๆ ระหว่างที่เราหั่นผักเนี่ยก็จะต้มสปาเกตตี้ไปด้วยเนาะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้ค่ะ ผักพวกนี้นะเวลาที่เราไปทานที่ร้านนั้นเขาจะใส่มาแค่แบบประปรายเองนะ ใส่มานิดเดียว เวลาที่เรามาทำทานเองที่บ้านเนี่ย จริงๆ อันนี้แค่ครึ่งลูกเองก็ได้เยอะแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นในยุคนี้สมัยนี้นะ ขณะที่ข้าวของแพงๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราสามารถที่จะทำอาหารทานเองได้ ทำกับข้าวทานเองได้เนาะ มันก็จะช่วยเราประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะทีเดียวนะคะ มะเขือเทศก็สับจริงๆสับให้ละเอียดได้เลยค่ะ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้พร้อมแล้วนะคะ อันนี้เป็นหมูสับกับกุ้งสดนะคะ สับรวมกัน ผักเราหั่นเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีหอมหัวใหญ่ มีพริกเหลือง มะเขือเทศ แล้วก็พริกเขียวนะคะ เส้นสปาเกตตี้ต้มเรียบร้อย อันนี้จะใส่แป้งข้าวโพดไปด้วยนะคะ มาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ นำหัวหอมลงมาผัดก่อนนะคะ ผัดให้สุกก่อนเนาะ นำหมูกับกุ้งลงไปผัดรวมกันเลยนะคะ พอหมูเริ่มสุกนะคะ ก็จะนำผักทุกอย่างลงไปผัดรวมกันเลยนะคะ สีสวยนะคะ สีสวยเลย แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมแล้วก็น้ำปลานะคะ ปรุงรสแล้วก็ชิมรสได้เลยค่ะ สุกแล้วก็ชิมรสได้เลยเนาะ อร่อยเชียว ทำง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็จะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาจัดจานกันเลยนะคะ ราดลงไปในเส้นสปาเกตตี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆและอร่อยด้วยนะคะ รสชาติกลมกล่อมแบบไทยๆนะคะ อันนี้ก็คือ จริงๆก็คือราดหน้านะคะ แต่เราใช้เส้นสปาเกตตี้แทนนะคะ อันนี้ทำง่ายมากเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ